สวัสดีครับ ผม Whatthejes นะครับ กำลังไปสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อไปแข่ง Sea Games ที่เวียดนามนะครับผม มากินข้าวใน food court นะครับ ก็มาเจอเพื่อน โอม แล้วก็เพื่อนๆในทีมนอยกับแบงค์ด้วยนะครับเนาะ เอ่อตอนนี้ผมอยู่หน้าสนามบินนะครับ ดูเหงื่อดิ โคตรร้อนเขาไม่ให้รอข้างในเขาให้เอาออกมา รอข้างนอกเพราะอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเอา เจอกันที่โรงแรมเนาะ เพิ่งถึงนะครับสองทุ่มเนาะ เอ่อนี่ก็คือบรรยากาศโรงแรมนะครับ ผมมาถึงเพิ่งโดนแทงจมูกมา ห้องผมก็ห้องเก้าหนึ่งแปดนะครับผม นอนกันหน่อยนอนกันหน่อยเนาะ อันนี้ผมกำลังรอวอลดอทอยู่เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกัน อันนี้ผมมาอยู่ชั้นอาหารนะครับผม น่ากินจัดเลยเปิด ตรงนี้ก็เป็นบาร์พวกสลัดอะไรพวกนี้ครับ ก็ตรงนี้สั่งเฝอได้ก็มีเฝอแบบ เฝอไก่กับเฝอเนื้อ อ่าแต่ว่าเราจะ กินหมูหรือไก่ทำไมเพราะว่ามันมีเนื้อเพราะว่าที่จริงแล้ว เนื้อมันก็คือไม่ได้หมูกับไก่ทุกคน อันนั้นมันไม่ใช่แบบความคิดเห็นผมเสียงเขี้ยวนะว่าจะไทย โอเคผมล้อเล่นคดีแล้วก็ฟังด้วย <laughs> อ่ามันเป็น fact หรือมันเป็นความจริงแล้ว <laughs> ในของหวานที่ผมชอบสุดนะครับผม นี่เลย แอปเปิลทาร์ตโคตรเด็ด เอ่อตอนนี้ก็อันเพิ่งกินข้าวกันมานะครับ อันนี้อันก็มาโชว์ห้อง แบบในโรงแรมเนาะแปลกมากนี่นี่นี่ดูอ่ามันเป็น sink ใช่ไหมแล้วก็มันเป็น feel แบบ ไอ้เชี่ยแบบเนี่ย ที่อาบน้ำอยู่ตรงนี้เว้ยแล้วตรงนั้นอ่ะเป็นเป็นห้องน้ำใช่ไหม มัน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 ปิดไม่ได้ ไปอ่านนอนกับนอยเนาะก็ได้อยู่เหมือนพนักงานแบบเพิ่งเลิกงานนะ ก็น่าจะไม่มีใครมาแกล้งกันมา <laughs> อยู่ด้วยกันมาบ่อยโอ้ทีวีเออตรงมุมมุมมุมนี้สวยอยู่เนาะ เออนี่ห้อง ได้อยู่โอ้ตรงนี้กว้างดีจังตรงนี้แบบเหมาะกับการตั้งคอมจัดเลย อุ้ย ดีจังเฮ้ย ดีดีมากเลยว่ะเฮ้ย กว้างห้องห้องกว้างมาก อืมก็นั่นแหละครับ เชี่ย not bad นะเนี่ยติดอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยเรื่องเรื่องไอ้ที่อาบน้ำ <laughs> ก็อันนี้ก็คืออืมวันแรกของอันนะครับที่ อืมมา Sea Game เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เนาะ
เอ่อสวัสดีครับ วันนี้ก็ วันที่สองเนาะเชื่อผมอาย <laughs> ไม่เคยถ่าย vlog มาก่อนครับ ต้องมาพูดหน้ากล้อง เอ่อนี่ก็เช้าวันที่สองนะครับ ผมก็กินส้มฟูกับเอ่อ breakfast เนาะกาแฟ เอ่อมากินกันหน่อย <laughs> อ่าถ่ายถ่ายไว้เฉย เอ่อวันนี้นะครับผมก็เอ่อมาฟิตเนสนะครับผมกับ เพื่อนๆอ่า เป็น พี่บอสกับอาชนีนะครับผม นะแก๊งสุขภาพดี
เอ่อนี่พวกผมก็กำลังจะมาซ้อมเปิดพิธีนะครับผม สนาม ซัมติงกับชาวแก๊ง แล้วก็มีพี่ป้อมเป็นโค้ช นะครับ ก็ใหญ่โตดิ ใหญ่จัด ใหญ่เหมือนขวานสีดำ ที่เราชอบซื้อ <laughs> เดี๋ยวผมไปเตรียมซ้อมกันนะครับผมเขาเรียกละ โอ้โหกว้างจัดเลยทุกคน เชียว อันนี้ก็เป็นด้านในนะครับผม โอ้ epic อยู่นะ โอ้เหมือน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 เดินขึ้นไปแบบเหมือนกำลังจะมีแบบเหมือนจะมีบอสอยู่ตรงเนี้ยพอเราเดินไปบันไดกลางทาง เฮียผมผมเล่นอืมพวกเกมบางประเภทเยอะเกินไป <laughs> โอเค นี่ก็คือข้างในนะครับผมผมกับคนในทีมก็ นั่งลองแพดกันอยู่ ก็ตอนนี้น้อยกับ จี โฟ น้อยกับเติ้ลไปเออ เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่คือ stage นะครับผมสนามจะเป็นอย่างนี้ มีเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่เนาะ อันนี้เวียดนามกับ ฝั่งลาวเขากำลังลองกันอยู่ ลองแบบ feel แบบซ้อมขำๆอะไรเงี้ยกลับมาจาก feel แบบ กลับมาจาก feel อะไรวะกลับมาจาก นั่นแหละที่เป็นสนามเออ นี่อ่านก็มากินแม็กฮัลโหลเติ้ล Say hi เออเอาอันนั้นแหละ เชื่อแต่ของหวานหลายอันแม่งน่ากินวะ Sweet and sour sauce บี บี คิว sauce
เราลอง sweet and sour
เออได้มันมันคู่ได้ไหมหรือไม่ได้
ไม่ได้ไก่เอาอะไร
ไก่ spicy ดีฮัลโหล ปะ
กินไหม
มันคงไม่เผ็ดหรอก มันก็แค่ไก่มีรสชาติ
Spicy อ่ะ spicy แหละไก่แม็ก spicy อร่อยกว่า
อือหือ
เดี๋ยวไปท็อปปิ้งกันด้วยวะเดี๋ยวช็อกโกแลตข้างบนวะ
เชีย อันนี้อะไรนะ Raspberry cake โอ้น่ากินมาก
ราสเบอร์รี่เค้ก มันดู
ผมเพิ่งซ้อมเอ่อ กับชาวแก๊งกันเสร็จนะครับกับกับในทีม ก็ตอนนี้ประมาณกี่โมงวะ สามสี่ทุ่มเรากำลังจะ พักอะไรนึงกำลังจะไปกินนะครับเพิ่งพักเพิ่งพักรอบแรก ก็ผมอยู่ในห้องน้ำเอ่อและในไอห้องน้ำเนี่ย มันก็นั่นแหละเหมือนที่ทุกคนเห็น เอ่อเป็นชักโครกแบบ automatic แต่ความเฟี้ยวของมันเนี่ยคือ คือคือผมไม่ใช่ชอบ feature อะไรเลยนะผมชอบฉีดตูดแบบ manual เพราะเราจะได้แบบ get ป่ะรู้ซอกรู้มุม <laughs> แต่แบบที่มันเด่นสุดเลยคือไอ้เหี้ยที่นั่งอะมันอุ่น นั่งโคตรสบาย แบบก็จะ คือแก้มก้นเราพอแม่งเจอความร้อน ของไอ้แบบเขาเรียกว่า อันเนี้ยแม่งแบบฟินอะแม่งโคตรสบายเลย ทีเด็ด อันนี้ก็เมื่อวานตรงนี้เป็นเป็ดนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็น <laughs> เซอร์ไพรส์ กระต่าย oh my god ผมคงไม่กล้า <laughs> เท่าไหร่ น่ากลัวไปนิดนะ ผมชอบกินอะไรพิสดารแต่กระต่ายนี่มันน่ารักไปหน่อย ผมไม่กินอะไรน่ารักนะครับ แล้วหมาแมวอะไรอย่างงี้ วันนี้เป็นอะไรนี่ เราเช็คของสิ
เออแกงกะหรี่ไก่ นี่อะไรอ่ะ เอ่อ ทุกคนเรียกว่าสลันย่านะครับ เอ้ยลาซานญ่านี่ผมกะจะมาเล่นมุกเยอะเลยโอเค เอ่อคุณผู้จัดการเนี่ยเคยเรียกผิดที่ร้านอาหารนะ เรียกสลันย่าแล้วแบบเขาเขาบอกพนักงานก็งง <laughs> feel แบบเอ่อ what <laughs> โอเคก็ประมาณนั้นแหละครับนะลงอาหารมากินกับเช้าแกง เอ่อสวัสดีนะครับ นี่ผมก็เพิ่งซ้อมเสร็จซ้อมตั้งแต่โหเชี่ยเลย ลืมอีกแล้วว่ะเหมือนลืมวันแข่งเลยทุกคน เอ่อซ้อม แบบ กี่เกมปะแบบแปดเกมติดอะเออประมาณนั้นแหละแบบ สองทีมทีมละสี่เกมแบบ เพิ่งกลับมาที่ห้องแบบโอ้ซ้อมกับเวียดนามแบบ เอ่อซ้อมเออแล้วก็ซ้อมกับทีมไทยแบบเป็นทีมเฉพาะกิจแบบ นี้ก็พวกแบบแบบคาเซต้าโคเดนฟีดอะไรเงี้ยแบบ เอ่อ supporter เนาะแบบแคทท้ายแล้วก็แบบเป็นแอชนีไหมก็แบบ จี โฟร์ แบบไปแบบเติมกลางแบบ feel แบบมันซ้อมกันเองอะแบบ โอ้เหนื่อยมากแบบเหนื่อยจัดเลยไม่ไม่ไม่เคยซ้อมแบบ hardcore ขนาดนี้แบบพอเราพวกเรามีเวลาน้อยนะครับ <sighs> นั่นแหละ ก็อย่างที่เห็นว่าผมกำลังจะไปเตรียมตัวอาบน้ำนอนนะครับผมเนาะ อืมสระพรุ่งนี้แล้วกัน ขี้เกียจสระคืนนี้ละ งั้นก็อืมวันนี้ก็วันที่สอง ของการมาอยู่เวียดนามก็ ฝันดีนะครับ
Our League of Legends Wild Rift team, Thailand team.
Đội tuyển quốc gia Thái Lan bao gồm các thành viên Noel đường Baron, Vanders đi rừng, Arkeni đường giữa, Kasatang đường rồng và Whatthejes hỗ trợ.
All the lane from Thailand team. Noel for Baron Lane, Laner, Jungler, Valdez, Mid Laner, Archie, Dragon Laner, Kassadin, and supporter, What the Jets.
Ờ, nhưng chắc chắn là với sự với màn thể hiện và đang chống chịu rất nhiều sát thương. Nhưng đây là cú trăng mờ tuyệt vời đến từ vị trí của Chile, trúng vào ba người. Đội hình của Thái Lan Peter đã phải lên điểm số bên phía bên này thì Water sẽ sử dụng chiêu cuối của mình. Anh ta tốc biến lên, anh ta truy đuổi ở vị trí đứng trước với việc có được hai chiến thắng ở trong ngày thi đấu hôm nay. Hai chiến thắng Thái Lan.
วันนี้ก็เพิ่งเอ่อแข่งจบ
อะไรลงกลางทางก็
อ๋อใช่เหรอลงกลางทางเหรอ
ลงแล้ว
อย่าฮะ See you คือเขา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 ฮะ
เขาลืมของ
อ๋อ เดี๋ยว นี่กูกลายเป็นกวนตีนเขาใช่ปะ
ขึ้นมากูต้องทำโทษซะแล้ว
เอ้ยทำโทษเลยเหรอ เดี๋ยวอาจย้ายไปนั่งหน้าให้
ไม่ก็แบบต้องปรับเงิน เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยก็แบบตีไง
อ๋อ
ตีไงตี
ไม่ใช่ตีบอกเดี๋ยวบอกอันนี้ให้หักเงิน
อ๋อ โอเค
ค่าอาหาร
ตกใจหมด นี่ผมอยู่ห้องเอ่อตรวจโควิดนะครับ กับคนในทีม ผมบอกให้ว่าหมอคนนี้คือ the best ของการแทงโคตรพ่อโคตรแม่ลึก คืนก่อนหน้านี้ผมน้ำมูกไหลทั้งคืน แต่ว่าวันนี้น่าจะโอเคมั้งเอ่อนี่ก็เพิ่งกลับมาจากที่แข่งนะครับ ต่อจากรถบัสเอ่อ <laughs> ถ่ายไปเรื่อยเอ่อก็กินข้าวครับเหมือนเดิมสเต็กก็เดี๋ยวโซนโซนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปโซนนู้นกันดีกว่าร้อนร้อนโอ้ no เอ่อ Apple Tart ของผมมันหายไปจากโลกนี้แล้วว่าแต่ไม่เป็นไร chill แต่ตรงนี้ล่ะ เอ่อ Halal Corner อยู่ด้านซ้ายเนาะแต่ตรงนี้เป็นสปาเกตตี้ที่จริง แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรครับ กุ้งที่ผมชอบกินมากเฮ้ยบีมฮัลโหลฮัลโหล <laughs> ต่อถ่ายไปเฉยนะเมื่อกี้วอลดัก <coughs> เออโอ้วันนี้อาหารไม่ค่อยเด็ดเหรอเดี๋ยวอ่านไปขอตัวกินกันนะครับ โอ้เชิดทุกคนมีข่าวดีว่ะ มันกลับมาว่ะทุกคน ไอ้เชี่ยพายแอปเปิลที่เด็ดของผม วันนี้เกือบจะเป็นมื้อที่แย่แล้ว เดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนนะ ไหนมันคืออะไรอะครับ
บ่อจากุซซี่แบบว่าสบายๆเลย
ร้อนปะ
โห
นี่ไงผมบอกแล้วผมเห็นว่าลมมันอยู่ร้อนไหมพี่วะ
อุ่นๆ
ไอ้ดีนะ
อุ้ยสบายอ่ะ
ผมไม่ใช่เลย
อุ้ยน่าสนว่ะเรามีเวลาอยู่นะครับผมว่า เราจะแช่แบบสายบ็อกเซอร์แช่ใช่ไหม
บ็อกเซอร์แช่ได้ไหม
เออได้บ็อกเซอร์แช่
เอ่อ
ไปเยอะโคตรหายอะไรกัน
ก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ยแบบนี้มีคนไทยใช่ป่ะแบบ
กูก็แบบเฮ้ยอะไรวะเขาทะเลาะอะไรกันวะแบบ
วิ่งขึ้นนอกเลย
กำลังจะเริ่มกัน เนาะ เดี๋ยวไปรอกันนะครับ
เมียนรกตัวเองไม่ได้นรก
ผมเกลียดเวลาผมถือทานนี่มาเออวันนี้นะครับทุกคนวันนี้ก็วันที่สอง เออใช่ปะใช่ใช่ใช่เชียจำไม่ได้ลืมที่เออผมมา Sea Games นะครับวันนี้ก็แข่งไว้เลื่อนดีชิล เอ่อไม่ต้องบอกผมนะว่านาซาซื้อหน้ามัน โอเคเอ่อนาซาทำได้เยอะสุดโอเคไหม แล้วก็เอ่อในซ้อมก็เยอะสุดในแข่งก็เยอะสุดเชียร์แม่งมองผมด้วย เนี่ยมึงอย่ามองกูเวลากูอัดนี่ไหมเกลียดมากเออโอเค แล้วผมกำลังรอน้อยทำกิจธุระอยู่ข้างล่างก็เดี๋ยวไว้ เอ่อเจอกัน พรุ่งนี้เนาะ นอนละเพิ่งซ้อมกันมาเสร็จเหมือนเดิมแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ซ้อมเท่าหนักเท่าเมื่อวานแต่ว่า คุณภาพเหมือนเดิมซ้อมกันเองนะครับเนาะ เอองั้นเดี๋ยว นั่นแหละ สวัสดีนะครับผมทุกคน Good night สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็วันที่ fuck ผมจำไม่ได้วันที่เท่าไหร่วะ เอ่อมันคือวันที่สองของแข่ง แล้วมันคือวันที่สามหรือวันที่สี่วะเชี่ยจำไม่ได้ว่ะอยู่แต่ว่าคนในทีมก็ไม่รู้คนอื่นตื่นหรือเปล่า เดี๋ยวก็นั่นแหละครับแค่นั้น <sighs> ขอตัวไปกินก่อนละกันเนาะ
Here is a bread cream with uh, cheese.
นี่ก็ผมก็มากับเพื่อนๆนะครับ เอ่อ กินกาแฟวันนี้ ตอนนี้กำลังเอ่อ ไปที่สนามแข่งนะครับ แข่งวันที่สองนะแต่มาอยู่ วันที่สามโมง <laughs> สักคน นะ วันนี้ตอบประพอด
ตบตบหัวตัวเอง
ผมถึงสนามแข่งแล้วนะครับผมอันนี้เป็นห้องแบบข้างหน้านู้น เป็นเอ่อที่แบบ feel แบบ waiting room ก็ห้อง รอรับแขก ก็เดี๋ยว อีกแป๊บๆก็แข่งก็แข่งบ่ายโมงเนาะตอนนี้กี่โมงวะเชี่ยผมจำไม่ได้แล้วล่ะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผม
Xin Zhao, Shen, Akali, Flash, tất cả mọi thứ đều rất
Team của Thái Lan.
Tốc biến lên lưỡi hai xoáy và bắt đầu dồn sát thương, đóng hộp nữa,
Hay
án tử chính xác. Yumi đang không có ai để
bấm ngay lập tức ở
rồi
quan trọng.
lướt lên và có nhất thống, án tử chính xác, có một án tử mắc tầm vào vị trí của Demon Kai. Demon Kai bị dồn sát thương, Demon Kai bị hạ gục. Phía bên kia là nhiều thành viên của Thái Lan thôi.
Cộng thẳng vào số điểm của bên phía đại diện uh, Thái Quốc quốc gia Thái Lan, và chúng ta thấy được rằng chúc mừng cho họ một trận thắng mà chúng ta thấy được rằng
คือบรรยากาศ ในงานรอบๆนะครับข้างในก็คือเป็นเวทีเนาะตรงนี้ก็เป็นที่นั่งดูอันนี้คืออันเพิ่งแข่งจบเกมนั่นแหละ ที่เจอฟิลิปปินส์กับมาเลนะครับนี่ก็อันนี้ทีมแฟลชเนาะเสื้อแดงแล้วก็อันนี้สิงคโปร์เขาก็มานั่งดู แบบผ่านจอตรงนี้กัน นะครับข้างบนนี้พวกเพื่อนผมกำลังไอ้นี่อยู่ สัมภาษณ์อยู่ผมเพิ่งสัมภาษณ์เสร็จนะผมมามา เดินเล่นกัน <laughs> ขี้เกียจอยู่กับที่นะผมซัดกาแฟโอ้โหเชี่ยวันนี้ผมแบบกินเอสเปรสโซ่ไปโคตรแรงเลยแรงแบบแรงชิบหาย คือแม่งมาแบบแก้วโคตรเล็กอะแต่แบบ แม่งแบบแรงแบบโคตรพ่อโคตรแม่แรงจริง
แบบไม่รู้จะแรงไงแล้วอะแรงเกินอะแบบผมกินไม่หมดอะไม่เชื่อรองเท้าผมดำจัง fuck เดี๋ยวผมค่อยไปทำอะไรกับมันในข้างนอกเนาะดูเหมือนฝนจะตกเนาะดูครึมๆแม่งเอ้ยไม่แข่งไม่ได้เหนื่อยแข่งนะร้อนทุกคนไปสัมภาษณ์ชั้นบนอะร้อนมากโอ้เดี๋ยวมันจะกลับรถนี่ฮะดีจังโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับเออผมอยู่ร้านอาหารนะ <laughs> โรงอาหารโอเควันนี้พวกเรามาเร็วมากโคตรดีเลยวะโคตรกู๊ดโอเคสเต็ก <laughs> ตลอดไปไม่อยากให้มุมนั้นมันมีเปลี่ยนมากกว่าเนาะมุมนี้เป็นมุมที่แบบแรนดอมตลอดไม่ใช่ของหวานมากเลยว่ะอะไรอะทีรามิสุทุกคนกระชายก็อู้บอยโอเคผมชอบทาร์ตแอปเปิลแล้วก็ทาร์ตบลูเบอร์รี่แบบที่สุดในจักรวาลเฮียมันบ้าแล้วอ่ะนี่อะไรเขาทำอะไรอ่ะดูดิผมไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่มันดูน่าอร่อยจัดตื่นแล้วนะครับแข่งวันสุดท้ายนะครับวันนี้ก็ไปกินข้าวกันนะครับเออนอยมันกูถามแล้วเมื่อเมื่อวานมันบอกว่าตื่นมากินไม่ไหววันนี้แบกมาเติ้ล
อืม
แบกปะ
ไม่ได้ลง
ฮะ
ผมไม่ลง
ใช่เหรอ
ไม่ลงทั้งสองเกมนะ
อ๋อทำไมอ่ะ
ไม่รู้ต้องถามไอโอต้องถามไอโอ
แล้วจะไปลงอะไร
แช่น้ำแช่น้ำ
อันนี้พวกผมกำลังรอคู่อีกสายหนึ่งแข่งกันอยู่นะครับ
Thời gian ban đầu nhờ cái khả năng bắn và kích hoạt nội tại liên tục của Lucian và của cả Brom nữa. Trong khi đó,
Ôi,
ôi rồi,
ôi,
cực kỳ đẹp của Coyote.
Ta vẫn muốn đánh tiếp, hai tốc biến lao vào, nửa cây máu và nước không dám ra phòng ngự, đang đánh nhà đó là Jisoo,
Đánh nhà đây,
đánh nhà đó là Jisoo, đó là đội tuyển quốc gia Việt Nam, huy chương vàng thuộc về đội tuyển Việt Nam, bộ môn Liên minh huyền thoại tốc chiến.
ที่สอง ที่สองอีกแล้ววะ ไอ้เหี้ย
ปีนี้กูต้องพูด
เดี๋ยวไม่จริงของอ่านแม่งต้องแบบบอกว่าศูนย์สามอีกแล้วไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยแบบเซ็งสัตว์เลย เออแบบโอ้ เออ
Hi guys, Brandon here. I'm out here having a drink with Jess to celebrate the performance today at the Sea Games. It's a good job. Well done.
Yeah, yeah. Um, I get a gold medal, right?
Yeah, kind of. <laughs> Kind of.
In my fucking dreams.
<laughs>
Feel um <laughs> feel อะไรวะ What? โอเค ผมแค่จะบอกว่า ผมโคตรโง่ ดู ดู จบไหม จบนะ
เอ่อสวัสดีนะครับ วันนี้ก็เอ่อคือวันกลับของผมนะครับผม ก็แต่งตัวอะไรเรียบร้อย ก็แต่ที่จริงวันนี้แบบเขาเรียก feel ทีมหญิงยังมีแข่งอีกวันนะครับแบบวันสุดท้ายแล้วของทีมหญิงก็เอ่อหวังว่า <laughs> จะไม่เป็นไรมากคิดว่า ก็เอ่อเดี๋ยวเจอกันอีกทีที่สนามบินนะครับนี่แต่งตัวเก็บกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ